เรามาดูจุดแรกก่อนนะฮะจุดแรกนะครับก็คือ1นะครับจะทดลองนะจะทดลอง หาพื้นที่จาก Google Map กันนะครับหาพื้นที่จาก Google Map นะคือปกติเนี่ย Google Map เนี่ย คือถ้าเพื่อนๆเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มีไอคอนพวกนี้นะฮะมันมีไอคอนพวกนี้นะ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงสายฟ้าเนี่ยนะฮะ คลิกตรงสายฟ้าเนี่ยมันจะมีคำว่าให้เปลี่ยนโหมด read นี่นะฮะเปลี่ยนโหมด read นี่นะครับมันถึงจะมีไอคอนพวกนี้เกิดขึ้นมานะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ พอมีไอคอนพวกนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยคือจริงๆเนี่ยในส่วนของ Google เนี่ยมันก็จะอ้างอิงในส่วนของ มันก็จะอ้างอิงในส่วนของ Account ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วแหละนะครับประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นอ่ะมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะ ทีนี้สมมติว่าเราต้องการจะเช็ค ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ จุดนี้เลยนะครับยาวมาถึง ขอบถนนเนี่ย คือจริงๆตรงเนี้ยตอนนี้มันเป็นดาวอังคารหมูกระทะอยู่นะครับผมเคยมากินอยู่ก็อร่อยใช้ได้พอใช้ได้นะฮะใช้ได้ใช้ได้ ไม่อยากนอกเรื่องผมจะวัดจากจุดนี้นะฮะนี่นะฮะ แป้งเอาให้ นี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับผมคลิกเลยผมคลิกขวา ไม่ใช่สิคลิกซ้ายก่อน คลิกซ้ายตรงนี้นะครับแป้ง นะครับมันจะขึ้นเป็น P ตรงนี้ขึ้นมานะฮะจากนั้นคลิกขวา เลือกคำว่าวัดระยะทาง นะฮะ มันก็จะติ้งติ้งนี่ครับผมก็เลื่อนมาถึงตรงนี้นะฮะผมจะเอาแค่ถึงตรงขอบถนนนี้นะ ประมาณนี้นะฮะผมคลิกเลยแป้ง มันก็จะบอกเลย นะฮะว่าระยะเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นี่นะครับ หนึ่งเพื่อนๆดูจุดดูตัวสุดท้ายแล้วก็มาดูระยะรวมระยะนะฮะ มันบอกว่า155นะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเอาถึงแค่ตรงนี้นะฮะ เพราะผมก็ไม่ทราบ หมุดมันเหมือนกันผมวางแป้งก็ให้นะฮะ อ้าวตรงไหนต่อ เลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงผมคลิกนี่ต่อ ระยะทางจากที่นี่นะครับผมคลิกนี่เลยนะครับ อ้าวเฮ้ย มันทำไมเกเรจังนี่นะครับ จุดนี้รวมกันนะครับผมจุดนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่300กว่าๆนะครับ นะครับผม มาถึงตรงนี้ เอาชิ้นนี้เลย นี่นะครับรวมกันเป็น400กว่าๆมาถึงตรงนี้เลย นี่นะครับรวมกันเป็น นะครับระยะทางเท่าไหร่ 634.45 เมตรเห็นไหมครับ เฉลี่ยออกมาให้เป็นฟุตเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พื้นที่ทั้งหมด นะครับ24เอ้ยไม่ใช่สิ 24 ได้ไงเนี่ย 2473.23 ตารางเมตรนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมฮะ work ไหมฮะ work ไหม work สินะครับ อุตส่าห์มาให้ไม่ work ได้ไงนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ส่งเป็นไอ้นี่เข้ามานะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เพื่อนๆจะสามารถเอาไปตรวจสอบได้อ่ะเอามาดูอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราได้ตัวนี้ขึ้นมาเราได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วเราจะ ไปตรวจสอบเนี่ยทำอย่างไรนะทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆดูอย่างนี้นะฮะผมจะ จริงๆจะ flat shot เนี่ยจะถ่ายเฉพาะตรงนี้นะครับ จะถ่ายเฉพาะตรงนี้เนี่ยก็คือ จริงๆเรากด F3 ไปเนี่ยนะฮะในส่วนของ โปรแกรม OCam เนี่ยหรือโปรแกรม Capture ภาพเนี่ยเราเอาเฉพาะตรงนี้ไปเนี่ย แล้วก็ไปหาพื้นที่ของมันมาได้นะเอาเป็นว่าผมไม่สอนดีกว่าผมสอนไปแล้วนะไปดูในวิธีการหา พื้นที่จากโฉนดแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวสอนไปเนี่ยมันจะซ้ำกันอีกนะฮะมันจะซ้ำกันอีกนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะโอเค นะฮะทีนี้ มาดูตัวที่2นะครับวิธีการเขียนแผนที่นะแผนที่นะครับผม สมมติว่าเราทราบพื้นที่ของเราเนี่ยบ้านของเราหรือว่าออฟฟิศของเราเนี่ยเราจะเขียนแผนที่โดยใช้ AutoCAD เนี่ยเก๋ๆเนี่ย มันทำได้ไหมนะทำได้นะผมทำได้นะอ่ะมาดูกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็จะต้องดูจุดที่เราจะทำการอันนี้ก่อน เนี่ยจุดที่เราจะ เขียนก่อนอย่างเช่นนี่นะครับผมคือจะโฟกัสเอาประมาณไหนก็ประมาณนั้นสมมุติว่า ตรงนี้นะครับ นี่คือ ออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้นะฮะออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้ จุธานันแมนชั่นนี่ออฟฟิศผมอยู่นี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้แหละ เอ้าอะไรเนี่ย แป่งก็ให้ อันนี้มันยังไม่อัปเดตนะ มันยังไม่อัปเดตจริงๆตรงนี้กลายเป็นที่จอดรถไปแล้วนะครับนี่ออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้นะครับผมจุธานันแมนชั่นเนี่ยข้างบนนี้เป็นหอพักนักศึกษานะครับผม ที่เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วนะฮะมันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนี้นะครับ นะฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณ อะไรฮะ จัน คุณอะไรนะฮะจันนิสา ชันนิสานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ นะฮะมาดูกันต่อนะครับ ประมาณนี้นะฮะทีนี้สมมุติว่าเราได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแผนที่ตรงนี้คือเราจะเขียนแผนที่นะผมจะใช้ถนนรังสิตนครนายกเนี่ยเป็นหลักนะครับผมมันก็จะมี ตัวนี้นะครับรังสิตนครนายกนะจริงๆตัวนี้อ่ะใช่ตรงนี้เป็นโลตัสนะครับเป็นโลตัสนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นซอยนะครับวิธีง่ายๆที่เราจะเขียนแผนที่การเขียนแผนที่ในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สวัสดีครับคุณอาทร ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆขออนุญาตทักทายคือมันเป็นรายการสดนะฮะ ว่ากันก็ไม่ได้นะเราก็อยากจะทักทายกับหลายๆท่านที่รับชมกับเราอยู่นะครับผม <laughs> นะฮะเอาเป็นว่าอย่าซีเรียสอะไรกันเอาแบบฮาๆสักหน่อยนึงนะครับไม่มีอะไรมากอ่ะมาดูกันนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าเรา ไอ้นี่นะเราจะเขียนผมใช้ถนนรังสิตนครนายกเนี่ยเป็น guideline แล้วกัน นะครับเดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึงมีจุดไหนอีกอ่ะ มีมหาน็อตกรุงเทพอยู่ตรงนี้นะครับผม น็อตกรุงเทพอยู่ตรงนี้ โลตัสอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นคลอง โอเคผมซูมเอาประมาณว่าเป็นไกด์แล้วกันนะผมจะเน้นเฉพาะตรงโลตัสคลองสี่เนี่ยนะครับผมเน้นเฉพาะตรงโลตัสคลองสี่แล้วก็มาเขียนแผนที่อ่ะโอเค นะครับ